สวัสดีครับพี่รีวิวเคียวหนึ่งตัวนะครับเคียว สี่ห้าสอง VLD นะครับ สภาพตอนนี้ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับผมเคียวนะครับสามสี นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนซีลนะครับ เปลี่ยนผ้าปั๊มชุดคาบูใหม่หมดเลยนะครับ อ่าตั้งคอยไฟตั้งเม็ด ซี ดี ไอ ไอ้ตั้งหน้าทองคำขาวใหม่นะครับ ทำสวิตช์ใหม่หมดนะครับ เดินสายน้ำมันใหม่หมดนะครับ สโลตอนนี้นิ่งกึ๊บเลยนะครับ มาฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยพี่ สตาร์ทครั้งแรกดึงโช้คนะครับ แล้วก็ดึง อ่าเสียงเหมือนจะติด เอาโช้คลงสตาร์ทปกติครับ อ่ามาดูคลิปอีกครั้งนะครับ คลิปสตาร์ทเลยครับ ฟังเสียง slow เพราะๆกัน อ่าต่อไปนะครับเป็นคลิปเร่งนะครับพี่ เดี๋ยวมาเร่งดูรอบกันนะครับ